สำหรับรางวัลเกิดมาป๊อปอีกหนึ่งท่านนะคะ เพราะว่าเกิดมาป๊อปจะมี2รางวัลด้วยกันนะคะ ใครดีคะ ใครดีคะเกิดมาป๊อปอีกหนึ่งท่านอ่ะแทม
ทำไมเสียงไม่ดูไม่ค่อยเพราะเพรียงเลย
หมายเลขหนึ่งพี่แอค่ะ
ถึงคาด นึกว่าจะเป็นรางวัลที่ดูแบบ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
โหเกลียวกว่านี้
เกลียวแบบนี้ด้วย
อันนี้คืออะไร เกิดมาบอกไม่ป๊อป
เรามาดูว่าครั้งที่สองเขาจะทำได้แบบไหน ครั้งที่สองคล่องขึ้นจริงๆ ท่าประจำพี่เขา พี่แอนถ่ายรูปค่ะ1 2 3
ทำไมดูไม่แน่ๆ พี่เกดครับมันหลุดพี่แป๊บนึงนะ ไม่ใช่
หนาไปนี่ป้ายหรือตัว
ดีครับผมเคยได้สะพายสายสะพายแบบนี้เหมือนกันนะสมัยหนุ่มๆไม่ใช่
อ๋อ ที่ตอนนักเรียนไงหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากคุย
ถูก
รางวัลต่อไปนะคะเกิดได้ใจนะคะสองท่านด้วยกันนะคะท่านแรกที่ได้รางวัลนี้ได้แก่ แทม
ทำไมดูมันไม่ตื่นเต้นอ่ะคือมันแบบไม่ใช่มันเหมือนกับว่าทุกคนขึ้นมาก็ได้รางวัลหมดอยู่แล้วอ่ะแต่แค่จะเป็นรางวัลอะไรเท่านั้นเองใช่ไหม
ทำยังไง ก็เขาคัดออกมาแล้ว โหวตไปแล้วแกโหวตไปแล้ว
อ่ะได้ไม่เป็นไรประกาศเลย
โอเคได้แก่เบอร์43พี่จุ๋มค่ะ
โอ้โห เอาละเว้ยค่าเช่าชุดไม่ถือว่าคุ้มค่า
นี่ตอนถามสัมภาษณ์พี่เขาบอกว่าชุดนี้
ครับ
เป็นชุดทำสวน ใส่ทำสวนตอนอยู่บ้าน
ส่วนอะไรครับ สวนสนามนะคะ สีเข้ากันเลย
สีเข้ากันเลยใช่ไหม เอาไปใส่ข้างหน้าไหม
อะไรนะ เหมือนมีอะไรมาเกาะเกะอยู่ที่ตัว
เดี๋ยว ผู้ได้รับรางวัลของเรานั่งแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ดีครับดี
รับเสร็จบ้านนั่ง
อ่ะ พี่แอครับพี่แอครับสามารถถอดของมาได้รางวัลนิดหนึ่งครับพี่ ไม่ไหวแล้ว
โอเคค่ะนะคะต่อไปนะรางวัลเกิดได้ใจอีกท่านอ่ะ
เกิดได้ใจเหรอ
ใช่ตอนนี้ก็จะเหลือแค่สองรางวัลคือเกิดได้ใจกับดูดีมีสไตล์
เดาซิว่าใครจะได้
ตอนนี้เหลือสองรางวัลคือเกิดได้ใจกับดูดีมีสไตล์หรือว่าเกิดอวอร์ดนั่นเอง ดูดีมีสไตล์ของเราคือเกิดอวอร์ด
ให้เดาเลยว่าเกิดได้ใจเนี่ยชอบแน่ๆใช่
จริงเหรอ แล้วถ้าผิดอ่ะ
ผิดก็ผิดสิ
คือพิธีกรไม่ควรจะอยู่ใกล้กันค่ะ
เอามา
อ่ะโอเคเอาอะไรก่อนดีเกิดได้ใจ
เอาเลยเต็มที่
โอเคนะคะงั้นก็รางวัลเกิดได้ใจ
เห็นไหมบอกแล้วอ่ะยังเหรอ
รางวัลเกิดได้ใจได้แก่
แก แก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  แกแกแก
อ้อมค่ะ
เห็นไหม เห็นไหมบอกแล้ว
โอเคโอเค ให้เก่งให้เก่ง
ระดับนี้แล้ว
จ้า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 
โอ้
ของอะไรของได้ไหมประสบการณ์เยอะแล้วนะ
เดี๋ยวก็เทียนหดเข้าไป
โอเควันนี้เราจะจบรายการจากการใส่สายสะพายนะคะเสร็จแล้วกลับบ้านได้
อย่าไปรูดมันมากนะอย่าไปรูดมันมากเสียว
อ่ะโอเคค่ะนะเพราะฉะนั้นแน่นอนนะคะสำหรับรางวัลเกิดอวอร์ดของเรานะคะรางวัลใหญ่ที่สุดของเรา
คิดอะไรอยู่ และรางวัลสุดท้าย ล่วงแล้วล่วงแล้ว รางวัลสุดท้ายของเรานะครับ
ใช่นะคะเกิดอวอร์ดนะคะได้แก่พี่ไต้ตีค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นะคะนางงามบ้านเรานะคะคนนี้นี่ไม่เคยตกเทรนความสวยเลยจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆนะคะ ไม่ธรรมดาตลอดเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง5ท่านด้วยค่ะนะนี่ก็คือได้รับการโหวตจากพวกเราทุกๆคนนะคะ
โอเค